เผลอแป๊บเดียวบอลก็จบฤดูกาลแล้วนะครับ นี่คือนัดที่ สามสิบแปด แล้วนะครับแหมไม่น่าเชื่อครับ แวบเดียวเองนะฮะผมยังจนได้จำได้เลยว่าเปิดฤดูกาลเนี่ยมันเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับนะก็เกมนัดนี้ครับนัดสุดท้ายแล้วครับ นัดที่ทุกคนจะต้องเล่นพร้อมกันหมดทั้งพรีเมียร์ลีกเลยนะครับก็สุดสัปดาห์นี้ครับอยากชวนทุกคนคุยก่อนเกมกันหน่อยครับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมครั้งสุดท้ายในฤดูกาลนี้เจอกับทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับมีความพร้อมอย่างไรนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรคาดการเกมกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยว มาดูผลการแข่งขันกันครับ สนับสนุนโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ หรือว่า Gunners Talk นั่นเองนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะสำหรับแฟนอาร์เซนอลทุกคนเลยนะครับ แล้วก็แฟนอื่นๆที่แวะเวียนเข้ามานะครับ ก็ยินดีต้อนรับด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใช่แล้วครับ เสื้อตัวนี้เสื้อฤดูกาลใหม่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ผมทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากดูก็เดี๋ยวไปย้อนดูในรีวิวก็แล้วกันนะสำหรับรายละเอียดของเสื้อตัวนี้นะ ก็เรียกว่าออกมาตกพวกเราเป็นที่เรียบร้อยนะ สวยเหมือนเดิมนะครับนะก็มีเพิ่มเติมคือรายละเอียดแล้วก็ความหมายต่างๆนานาของเสื้อนะครับ ก็ถือว่ารายละเอียดเยอะเลยครับอ๋อฝากบอกทุกคนหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมว่าเสื้อมันตัวเล็กลงนิดนึงนะ ใครที่ใครที่เคยใส่ไซส์ M ขยับไปเป็น L ใครที่เคยใส่ L ขยับไปเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ แต่อันนี้ก็ไปลองใส่ดูก่อนก็แล้วกัน แต่ตัวผมอาจจะอ้วนขึ้นด้วยละมั้งนะครับ ก็อาจจะต้องมีขยับไซส์กันนิดนึงนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะ มาคุยเนื้อหาสาระของเรากันดีกว่าครับ คลิปนี้ครับคุยก่อนเกมครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันนั่นเองครับ ก็เป็นเกมนัดพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ นัดที่ สามสิบแปด ครับ ก็ไม่มีความหมายใดๆกับทั้งสองทีมแล้วนะครับ ไม่ได้มีอันดับอันดับขยับอะไรแล้วนะครับ แต่ว่ามีความหมายสำหรับเจ้าบ้านครับ ในฐานะที่จะเล่นนัดสุดท้ายต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนั่นเองครับ ก็ถือว่าน่าจะมี น่าจะมีแรงกดดันประมาณหนึ่งที่จะต้องทำให้ผลการแข่งขันมันไม่เขินนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยแหมแพ้ล่าสุดฟอเรสต์มาแพ้ไบรตันมาแบบนี้นะครับมันมันอาจจะมีแฟนบางส่วนเนี่ยเรียกได้ว่าหัวร้อนนะครับ โดยเฉพาะเกมแพ้ไบรตันเนี่ยแฟนบอลออกจากสนามไปก่อนเกมเยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้ต้องล้างอายหน่อยครับ เกมนี้ต้องเรียกว่าเรียกศรัทธาแฟนบอลกันซะหน่อยครับ มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมหน่อยครับ เจ้าบ้านอาร์เซนอลครับ ก็ยังขาดตัวผู้เล่นหลักๆหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับ ซาลีบ้าครับโทมิยาสึครับนะฮะโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับเอลเนนี่ปีนี้นี่แทบไม่ได้ลงเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะไม่ได้ไปต่อกับอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับแล้วก็มีริดเนลสันกับมาร์ติเนลลี่ครับอีกสองคนนะครับที่ไม่พร้อมในเกมเกมนี้ครับซึ่งถือว่าขาดเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ทีมเยือนครับก็ถือว่าตัวหลักๆอยู่กันครบนะผมคิดว่าไม่น่ามีอะไร น่าตกใจนะอ่ะเดี๋ยวไปดู line up กันก่อนก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูสถิติครับ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูอาร์เซนอลจะเป็นอารอนแรมสเดลครับกองหลังสี่คนครับจะเป็นเบนจามินไว้ยืนขวาครับ <laughs> แต่ซ้ายเนี่ยสิ ผมมาเดาว่าเป็นเทียนี่แต่หน้าแหกมาหลายทีแล้ว อ่ะอีกสักทีเคเรนเทียนี่ครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับยาคุบคิวิออจะจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสครับกองกลางครับผมเชื่อว่าจะใช้ ทางด้านของโทมัสปาเต้ครับมาอยู่ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับเกรนิชชาก้าแล้วก็มีมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker ครับน่าจะพักจอร์จินโยบ้างนะครับแล้วก็แนวรุกครับจะใช้ทางด้านของ ทอสซายืนฝั่งซ้ายนะครับแทนที่กราเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับแล้วก็ขวาบูกโยซาก้าที่เพิ่งต่อสัญญาไปใหม่นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับกราเบรียลเชซุสนั่นเองครับนี่คาดว่าน่าจะเป็น line up ที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดสำหรับเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับส่วนทีมเยือนครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของเบลเล่ครับแล้วก็กองหลังสี่คนครับแบ็คขวาจะเป็น ทางด้านของเนสันเซมิโดครับซ้าย โตตี้โกเมสครับเนี่ยโปรตุเกสทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้เครกดอสันครับจับคู่กับคอลลินส์ครับ กองกลางครับซ้ายขวานะครับจะใช้โพเดนครับอันนี้ตัวแสบเลยนะครับแล้วก็อาดามาโตเล่ครับยืนริมเส้นนะครับแล้วก็คู่กลางครับจะใช้เจ้าโกเมสจับคู่กับลูเบนเนเวสครับส่วนกองหน้าครับตอนนี้กำลังฮอตเลยครับเพิ่งทำประตูได้ล่าสุดครับกวางฮีชานครับกองหน้าเกาหลีใต้ครับจะจับคู่กับบาโบซาลาเบียครับแล้วก็ถือว่าเป็น สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเขาที่น่าสนใจเลยนะครับไปดูสถิติไปดูต่างๆนานานะครับก่อนการแข่งขันกันสักหน่อยครับ อาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองนะครับมีแปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับก็ไม่ทันไม่ทันแชมป์ไปแล้วนะครับซิตี้เขาเป็นแชมป์ไปแล้วแล้วก็ไม่ ไม่มีปัญหาแมนยูก็ไม่แซงด้วยเหมือนกันนะครับส่วน วูฟครับก็อยู่อันดับที่สิบสามปีนี้สบายๆเลยครับไม่ต้องหนีตกชั้นแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปลุ้นพื้นที่ยุโรปอะไรแล้วนะครับถามว่ามีโอกาส อันดับขยับไหมก็มีครับมีโอกาสแซงเชลซีอันดับสิบสองแต่ก็ แต่ก็ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับมันมันก็สิบเอ็ดเอ่อสิบสองกับสิบสามมันก็มันก็มันก็แทบจะเท่าๆกันนะครับแต่ก็โอเคละฟุตบอลก็ถ้าแซงได้ก็ดีนะครับเขาก็คงอยากแซงแหละนะครับนะอ่ะนี่คือเรื่องราวก่อนการแข่งขันนะครับส่วนผลการแข่งขันนะครับฟอร์มการเล่นต่างๆนานานะครับไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านก่อนครับอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดครับแพ้ไปสามครับ แล้วก็ชนะสองครับนะผลงานก็ลุ่มๆดอนๆแบบเป็นกราฟอย่างนี้เลยขึ้นขึ้นลงลงนะครับส่วนทีมเยือนครับก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับก็ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับดีกว่าอาร์เซนอลนิดนึงนะครับส่วนผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดอาร์เซนอลชนะสามวูล์ฟแฮมป์ตันชนะสองครับแต่ว่าไอ้สามเกมที่อาร์เซนอลชนะเนี่ยคือสามเกมที่พบกันหลังสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าช่วงหลังมาเนี่ยอาร์เซนอลมีผลงานที่ดีมากกว่าวูล์ฟแฮมป์ตันในการเจอกันของทั้งคู่นะครับมาคาดการณ์เกมกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ ไม่ได้สนุกมากพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับไม่ได้สนุกมากไม่ได้แลกกันไม่ได้ใส่กันยับนะฮะเนื่องด้วยมันคือเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนนักฟุตบอลหลายๆคนวาง plan แล้วว่ากูจะไปเที่ยวไหนนะครับช่วงที่พอปิดฤดูกาลปั๊บเขาจะมี gap ปิดเทอมสั้นๆนะครับประมาณสักสองสัปดาห์สามสัปดาห์ไม่เกินนี้นะครับจะไปเที่ยวไหนกันมีละวางแผนกันละนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่อยากไม่อยากขาหักก่อนไปเที่ยวแน่นอนนะครับน่าจะ save save ตัวเองนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยที่มีแนวรุกอันจี๊ดจ๊าดเนี่ยก็นะก็น่าที่จะก็น่าที่จะนะครองบอลมากกว่าแล้วก็บุกเข้าใส่ทางด้านของทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันนั่นเองนะครับแต่ว่าวูฟก็จะเล่นอย่างมืออาชีพครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่ตามมาเชียร์พวกเขาถึงลอนดอนนะครับก็คงจะไม่ได้เหยาะแหยะใส่ไม่ไม่ได้เหมือนเกมอุ่นเครื่องแน่นอนนะครับก็จะเป็นเกมที่สู้กันเต็มที่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงพริกถึงขิงอาจจะไม่ได้ใส่กันยับขนาดแบบ มีใบเหลืองใบแดงกันว่อนอะไรแบบนี้ผมไม่ไม่ไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นเชื่อว่าจะเป็นเกมแบบ ดูจังหวะกันนะมีจังหวะปะทะกันบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ดุเดือดมากนะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าเสร็จอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลที่ไม่ได้โดนกดดันมากไม่ได้โดนไล่เตะไล่ต้อนมากเนี่ยพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับเล่นในเอมิเรตสเตเดียมในบ้านของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้เชื่อจริงๆครับว่าน่าจะคว้าสามแต้มได้ไม่ยากครับ ฟันธงลงสกอร์ไปเลยครับผมว่าอาร์เซนอลจะเปิดบ้านชนะวูฟสองประตูต่อศูนย์ครับเก็บ clean sheet ได้เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะครับในเกมสุดท้ายเกมนี้นะอาร์เซนอลจะเปิดบ้านชนะเลยหรือเสมอหรือว่าจะแพ้ทีมเยือนนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับและในท้ายคลิปนี้ครับผมมี ของมาแจกด้วยนะครับสำหรับคนทุกคนที่ ดูฟุตบอลด้วยกันมานะครับดูคลิปคุยกันเนอร์มาตลอดเลยนะครับจริงก็ ขอบคุณทาง I am Legend ด้วยนะครับเอามาให้แจกนะครับก็คือ งาน meeting นัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ก็คือเกมนี้นะครับเราจะมีการจัดอีเวนต์นะครับ I am Legend ครับพาเปอร์ตีมาเมืองไทยนะครับแล้วก็ชวนแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับก็หลากหลายคนนะครับก็มาร่วมงานกันมามีกิจกรรม Meet and Greet เปอร์ตีกันแล้วก็ดูฟุตบอลในเกมสุดท้ายกันนะครับที่ร้านมาลดีฟเมงจ่ายครับก็บัตรยังมีจำหน่ายนะครับแต่ว่า บัตรที่ราคาแพงๆหน่อยจะเต็มหมดละนะครับก็แต่จริงๆพอมีเหลือนิดหน่อยนะใครที่อยากจะซื้อก็ไปซื้อที่ Ticket Melon ได้นะครับแต่ใครที่อยากได้ของฟรีมีมาแจกครับนะฮะอ่ะกติกาครับง่ายๆเลยครับก็คือคอมเมนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับก็คอมเมนต์ผลสกอร์หน่อยก็แล้วกันคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วงเล็บว่า I am legend นะครับ I am legend นะอ่าก็แจกทั้งหมดสี่ใบนะครับสองท่านท่านละสองใบนะครับผ่านทาง Facebook หนึ่งท่านผ่านทาง YouTube หนึ่งท่านนะครับก็สะดวกช่องทางไหนก็ไปช่องทางนั้นได้เลยหรือถ้าเกิดใครกันเหนียวจะไปคอมเมนต์ทั้งสองช่องทางก็ไม่ว่ากันนะครับนะอ่ะย้ำนะฮะ I am legend นะครับพาเปอร์ตีมานะครับที่กรุงเทพเรานะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็มาดูฟุตบอลเกมนัดสุดท้ายกันนะครับมี Meet and Greet มีถ่ายรูปขอลายเซ็นเปอร์ตีกันที่ร้านมัลดีฟเหม่งจ่ายนะครับยังจำหน่ายบัตรอยู่นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะจำหน่ายถึงวันวันเสาร์เป็นวันสุดท้ายนะเที่ยงคืนวันเสาร์วันสุดท้ายนะครับใครที่เหลือต้องไปซื้อหน้าหน้าหน้าทางเข้างานละนะครับไปลุ้นเอาว่ายังมีอยู่ไหมนะก็สำหรับใครที่อยากชัวร์ๆก็ลองไปซื้อได้ที่ Ticket Melon ครับส่วนใครอยากจะร่วมสนุกก็เชิญได้เลยนะครับคอมเมนต์บอกสกอร์แล้วก็วงเล็บว่า I am legend ขอคนที่มาได้นะขอคนที่มาชัวร์ๆนะครับไม่เอาคนที่แบบเอ้ยอยู่ต่างจังหวัดต้องจองตั๋วเครื่องบินมาอีกทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าท่านขยันหนังงั้นว่าไม่ติดนะครับแต่ว่าถ้าท่านแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สะดวกมาอะไรเงี้ยก็ให้ท่านที่พร้อมเล่นดีกว่านะครับนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันนะครับอ่ะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ